สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่อง ฮือฮาเจอของดี ต้นเถาสะอึก คุณจะมีสุขภาพดี ถ้ารู้ข้อมูลจากหนังสือพจนานุกรม สมุนไพรไทย ฉบับพิมพ์ครั้งที่ 5 ดร.วิทย์เที่ยงบูรณธรรม เถาสะอึก หน้า 767 ถึง 768 นะคะ เถาสะอึกก็เป็นวัชพืชไม้ล้มลุกเถาเลื้อยพันธุ์ขนาดเล็ก อยู่ในตระกูลเดียวกับผักบุ้งนะคะ ที่มีชื่อแปลกแต่มีดอกและใบสวยงามมาก มีใบสีเขียวสด และมีดอกสีเหลือง กลางดอกก็จะมีสีขาวชนให้น่าชม เป็นต้นไม้ที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักกันมากนัก และเป็นต้นที่ค่อนข้างมีชื่อที่ใช้ในพืชอื่นๆด้วยนะคะ อาจจะทำให้จำสลับกันได้ เถาสะอึกก็เป็นไม้กลางแจ้ง ที่มักจะพบตามหนองน้ำ และจะนิยมนำยอดอ่อนของเถาสะอึกมาทานกันได้นะคะ และก็ยังมีสรรพคุณทางยาสมุนไพรได้เช่นกัน มารู้จักกับชื่อต่างๆของเถาสะอึกกันดีกว่านะคะ ชื่อสะอึกเป็นชื่อเรียกของนครราชสีมา เถาสะอึกก็เป็นชื่อเรียกของภาคกลาง สะอึกตะลึงก็เป็นชื่อเรียกของกาญจนบุรีนะคะ ลักษณะของเถาสะอึก ต้นของเถาสะอึกก็จะเป็นไม้ล้มลุกเลื้อย ลำต้นกลมเรียวเล็ก หรือมีตุ่มขรุขระเล็กน้อย ผิวจะเกลี้ยง หรือมีขนปะปาย โดยเฉพาะบริเวณเหนือข้อนะคะ ใบของเถาสะอึกก็จะเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับกัน ตัวใบรูปไข่กว้าง โคนใบจะเว้า ปลายใบจะแหลม ขอบใบเรียบ หรือจักเล็กน้อยนะคะ จนถึงหยักเว้าตื้นๆ3หยัก ความยาวก็ประมาณ 2-6 เซนติเมตร กว้างประมาณ 2-4 เซนติเมตรนะคะ ดอกของเถาสะอึกก็จะออกดอกเป็นช่อ 2-3 ดอก ดอกมีสีเหลืองขนาดเล็กรูปกรวยนะคะ ปลายแยก5แฉก มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1เซนติเมตรนะคะ ผลของเถาสะอึกก็จะเป็นผลกลม แตก4แฉก ภายในก็จะมีเมล็ด ซึ่งจะมีขนสั้นๆ4เมล็ดนะคะ รากก็จะมีลักษณะแข็ง การขยายพันธุ์ของเถาสะอึกก็คือการเพาะเมล็ดนะคะ ฮือฮา เจอของดีเถาสะอึก คุณจะมีสุขภาพดี ถ้ารู้สรรพคุณของเถาสะอึก สามารถช่วยรักษาโรคต่างๆได้ดังนี้นะคะ เถาสะอึกที่เป็นเถาสดจะมีรสร้อน มีสรรพคุณแก้ลมพันดึกนะคะ ช่วยกระตุ้นลำไส้ ช่วยย่อยอาหาร ใช้ทั้งต้นของเถาสะอึกนำมาต้มน้ำดื่ม หรือแช่น้ำทาแก้งูสวัดนะคะสรรพคุณจากใบของเถาสะอึกก็คือ ใบ บดผสมขมิ้นและข้าว แก้ทอนซิลอักเสบนะคะ ใบทำยาพอก แก้มือและเท้าแตกตำกับขมิ้น เป็นยาพอกลดอาการอักเสบแผลและบ่มฝีด้วยนะคะ ใบใช้แก้อาการปวดศีรษะ ด้วยการนำใบมาตำผสมกับเมล็ดของต้นเทียนแดงนะคะ และก็ใช้เป็นยาพอก ใช้ใบสดโขลกทำเป็นยาพอกสำหรับแผลไฟไหม้และน้ำนอนลวก ใบใช้รักษากระดูกหักก็ได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ของเถาสะอึกก็คือนำมาทำเป็นส่วนประกอบของอาหาร ยอดอ่อนนำมารับประทานได้นะคะ เถาสะอึกเป็นไม้กลางแจ้งไม่ได้พบเห็นบ่อยนักสำหรับคนเมืองหรือคนทั่วไปนะคะ แต่ถ้าพบเห็นก็สามารถชมความงามของดอกและใบ หรือจะนำยอดอ่อนของเถาสะอึกมาทานก็ได้นะคะ เถาสะอึกยังมีสรรพคุณทางยาจากส่วนของใบซึ่งมีสรรพคุณในการแก้อาการปวดหัวได้ด้วยนะคะ ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์เพื่อข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อความปลอดภัยไม่ควรนำสมุนไพรมาใช้ด้วยตนเองนะคะก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าท่านเคยเห็นเถาสะอึกบ้างหรือเปล่าคะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยากชมคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ